สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนจ้า อยู่ซ่องสาวเอื้อยเด้อจ้า เออขนมใส่บาตรปะ มื้อนี้ก็มาลอดตลาดดงเห็นพี่น้องเอ๋ยอืม มากับคุณอาวคุณอาหลายคนพี่น้องเจ็ดแปดคนพู้นแหละ อืม ตอนนี้เราก็เข้ามาเลาะตลาดพี่น้องเอ๋ย มาฮอดแต่โดนแล้วพี่น้องพอสาวเอื้อยอ่าถ่ายคลิปให้แม่น้องเทนอยู่เนาะ ก็เลยต้องต้องอ่า นั่นน่ะรอเนาะขอโทษหลายๆ อืมคลิปนี้คุณอาจะพาหนูมาซื้ออะไรไหม อืม ถ้าสิซื้อเครื่องใส่บุญพี่น้องจะเพราะว่าอยู่บ้านที่สาวเอื้อยอยู่นั่นมันเพิ่นเพิ่นจัดบุญเนาะเราก็เลยต้องมาซื้อ ข้าวต้มขนมซื้อกับข้าวเฮ็ดใส่บุญพี่น้องซื้อข้าวต้มหมากไม้ไปใส่บาตรเนาะ อืม นี่แหละพี่น้อง โอ้ยมีข้าวปุ้นด้วยอะ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นขนมจีนพี่น้องจ๋า หมากไม้ไปซื้ออยู่บ้านเราบ่ อิหยัง อิหยังวะ ขนมหวะ ซื้อพี่น้องจ๋า ขนมเนาะ อาจจะเป็นผักผักสะแงะพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้เนาะ อืม อันทางนอกน่ะเป็นตลาดเช้าพี่น้องเอ๋ย อันนี้ผักอะไร
แกงใส่หน่อไม้
อ๋อผักสะแงะครับพี่น้องแกงใส่หน่อไม้มื้อนี้เรามีเมนูหลายอย่างพี่น้องแกงหน่อไม้ก็มีเนาะแกงหน่อไม้ก็รวมอยู่ในหั้นนำเนาะ อืม หน่อไม้อันมาแต่บ้านบ่หรือว่าเพิ่นซื้อมาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ๋ย รอตังทอนอยู่ รอจ่ายเงิน รอจ่ายตังค์ <laughs> ตลาดดงเห็นก็มีหลายอย่างพี่น้องค่ะโอ๊ยตก บรรยากาศด้านในพี่น้องเอ้ยขายหมากไม้ขายนั่นขายนี่ ขายหลายอย่างพี่น้องเอ๋ยนานๆมาเลาะทีเนาะ เดินตามคุณอา ซื้อขนมค่ะ ซื้อขนมใส่บาตรพี่น้อง
อย่างเดียวกัน เอาขนมยังเอ้ยทำดู ซื้อซอยได้ได้สีเขียวนะแซ่บๆ
ซื้อขนมไว้ใส่บาตรพี่น้อง เอาอันนี้มา ขนมอันยังเคินเนาะพี่น้อง ตัวดินตัวตัด
เต็มเนาะ
ตัวตัดหนึ่งหนึ่งสายเนาะ หนึ่งโลและผ่านเท่าอื่นสอง สองโล จ่ายตังค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อขนม เอลเซ่ โอเคพี่น้อง สิออกพี่น้องจ้า แล้วผู้ชายพี่น้องขายเครื่อง เห็นเห็นแล้วบ่ได้โลดพี่น้องจ้าจักเป็นอะไรเห็นแล้วใจสั่น เบิ่งเสื้อพี่น้อง เสียงปึ้งๆนะเพิ่นประกาศข่าวพี่น้องเจ้าก็บ่รู้เนาะ ร้านเสื้อพี่น้องจ้า ที่จริงนะมาตลาดเช้าพี่น้องแต่ว่าเขาร้านเสื้อเลย เสื้อ สิน แพร มาทั้งที่ก็ต้องเลาะเป็นธรรมดาพี่น้องจ้า ออกพี่น้องจ้าเดินทางออกเนาะ
ฉลองวันสุดท้ายที่เก่า และต้นหับปีใหม่สากล อยู่ตามสำนักงานองค์การต่างๆคือว่าเป็นบริษัทเป็นบริษัทที่
ยัง
บ้าน
เพิ่นว่าพี่น้อง มาตลาดนะพี่น้องหลายหลายถาม
และห้ามดื่ม
เอานั่นบ่เอานี่บ่พี่น้องจ๋า
และใช้ใช้โอกาส
พี่น้องเฮาน่ะถามบ่ได้ถามหยังดอกพี่น้องถามเอาเงิน
เออ
<laughs> อาจจะใส่คำบ่สุภาพขอโทษนำหลายๆเด้อ
อันนี้คือว่าเป็นหาเป็นแบบนี้
ตีนใหญ่เนาะ
จัดงานชุมแพเฉลิมฉลองวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
อาหารทะ
สากลเนาะเออตามสถานที่เรื่องหัวมือต่างๆเพื่อแผน
ตีนไก่โลหนึ่ง เอามาตำ
ห้ามสูบต้นกระโพกเนาะจุดกระโพกและสวย โอกาส วันปีใหม่ตั้งวงชุมแพ
โลหนึ่งพี่น้องจ๋า
กินดื่ม ร่วมกันอย่างเด็ดขาดอันนี้ว่าเป็นหาเป็นแบบนี้ถือว่าเป็นวิธีการที่นี่ก็ถือว่า ที่นี่พี่น้องว่าคนทานเจ้าของคนจัดผู้ประตูแต่ละเมืองแต่ละแขวงคนบ่เฮ็ดงานบริษัทเนาะ
แม่นซื้อตีนไว้ตำพี่น้องจ๋า
ที่ว่า ตามเรื่องการนั้นเนาะ ที่ว่าโต๊ะบริษัทเนาะ
อันนี้คือปลานิลนะคะ
แต่ว่าใส่บาตรธรรมดาแบบวันที่พระ
แต่เราซื้อแล้ว อันนี้คือปลาดุกเด้อพี่น้อง
ได้ เป็นประมาณนี้เป็นแบบนี้เป็นอธิบายดีเนาะ
ปลาดุกแล้วก็ปลานิล คนสมาลายค่ะพี่น้องยามเช้า
เอาหกบัดนี้เด้อข้อที่พี่น้อง
ช่วยช่วยมาโอ้ยโทษโทษ
บ่ อนุญาตให้อำนาจการปกครองและเจ้าหน้าที่
ช่วยช่วยมาก็หลายพี่น้องจ๋า
ขั้น
คนคนเต็มเลย
ทุกขั้นตั้งจุดกวดกากันแปลงสิบเก้า ตามเส้นทางหลวงแห่งชาติ
อันนี้คือตลาดเช้าพี่น้องเอ้ย
และเส้นทางระหว่างเมืองต่อเมืองอันนี้เป็นเป็นใจตั้งจุดเออจุดกวดการถ
อันนี้คือตลาดเช้าดงเห็นเด้อพี่น้อง
ตั้ง เนาะ เออระหว่างเมืองต่อเมืองแขวงต่อแขวงนะครับเนาะเป็นไปตั้ง ด่านนะครับครับอืม
เขามาสายนี่
บางคนก็ขายขายเบิดบางคนก็ยังบ่ทันเบิดขายเครื่องขายของ
เอาจะได้จังอ่านต่อพี่น้อง ว่า แจกก่อนน้อยหนึ่งเด้อขออนุญาตเนาะ
อืม ป๊าดปลาพี่สร้างจะมาตัวใหญ่แท้นี่ พี่น้องตอนนี้ก็ออกมานอกตลาดแล้วเด้อจ้า คุณอาวน่าจะรออยู่รถเนาะ เพิ่นเปิดดนตรีพี่น้องจ้า อันนี้คือด้านนอกตลาดป้ารถทางคืออยู่ไกลแท้ พี่น้องรถทางอยู่ไกลๆเนี่ย โอ้ยเป็นแต่โยสนามนาดนตรีนี่ก็ได้พี่น้องจ้า นานเพลงคุณอา ติดลิขสิทธิ์บ่เจ๊พี่น้อง เป็นดนตรีคาราโอเกะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือด้านนอกตลาดเด้อพี่น้องเอ้ยเราก็สิได้เดินทางกลับแล้วจ้า เอาของขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถนะคะ ปลาโอ้ได้อีหยังเนี่ยอ๋อยำ
ได้อิหยังบ่เต็มรถแล้ว
ยำค่ะ
ตัวต่ำ
อ่ะ
อุ้ยอายซื้อเมื่อวานสามโลอ้าวปลานิลถือถืออยู่พุ่นสักแปดโห
อยู่พี่ชั้นสอง
อ้าวนี่ก็เลยตั้งหกพัน
เอาในใส่ปลานิ่นซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
ซื้อสองโลหนึ่งโลละสักสอง
จักโต
สามบ่
สามโต
ถือจังวะ
บ่อัน
โอ้
ส่วนใหญ่ของสิเป็นบ้านเฮา
สามโตนั่นสิ
เอาอีกบ่
เอา
โอ้บ่ได้
ซื้อหลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ยปลาลุงค่ะ
ถ้าแม่น
หึ
มันเป็นอะไรที่
มื้อบุญได้มื้อนี้นะ
แต่สามแล้วเราสิเหลือมีหยังไหนเหลือเนาะโอ้ย
จ้างคนบ่เบิ่นก็ซื้อซุมื้อนั่นแหละ
แล้วมีหยังไหนเหลือสะ
บ่มีหยังเหลือจักอย่างค่ะซื้อนะ <laughs> กินตลอด ได้อิหยังเนี่ยหญิง ดูสิหลายอย่างมากมายเนาะ ขนมไว้ใส่บาตร ปลาบักถั่วอิหยังเนี่ยตีนกอกตีนไก่พี่น้องผักมีสีส้มกระด้งผัดข้าวอ้าวอันนั้นช่วยเขาบ่อันนั้นน่ะเอาคิดว่ากระด้งผัดข้าว <laughs> โอเค พี่น้องมาฮอดนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้สาวเอื้อยหน่อยเด้อขอบคุณมากๆจ้าคลิปหน้าเจอกันพี่น้องคลิปนี้สวัสดีค่ะ